ขับเดิมๆยอมเดินดีกว่าชาลีอยู่กับเอเวอเรสต์รุ่นสปอร์ตอันนี้เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนะคะ นี่เป็นไงคะ จากในกล้องคือเห็นเลยว่าเป็นสไตล์ออฟโรดนะคะ เพราะว่าล้อล้นออกมานอกคิ้วล้อนิดนึงค่ะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่กระจังด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าของแลนดอนนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงา แล้วก็ตรงด้านตัว F นะคะ ก็จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ ให้อารมณ์แบบรถซูเปอร์คาร์เลยสำหรับไฟนะคะ LED ลูกค้าเลือกเป็นสีส้ม 3 ดวงนะคะ ด้านข้างมีไฟสีขาวส่องสว่างให้อีกนะคะสำหรับตัว Next Gen เป็นไฟตัว C นะคะนี่ค่ะ Daylight เนาะแล้วก็ชาลีติดตั้งนะคะ เป็นข้อไฟหน้านะคะ สีดำเงาให้หล่อๆแบบนี้เลยสำหรับตัวกันชนด้านหน้านะคะ พี่ๆก็คือใส่ชิ้นงานเข้าไปในรถเนาะแล้วก็แรปสีเก็บงานนะคะ นี่เป็นสีเทาแลมโบนะคะ ตัดเป็นสีดำเงานะคะ ให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะต้องบอกเลยว่าคันนี้หล่อมากนะคะแรปสีเทาแลมโบนะคะ แล้วก็ครึ่งคันแรปเป็นสีดำด้วยทำให้รถดูมีมิติเนาะพี่ๆสำหรับคิ้วล้อนะคะ เป็นสีดำเงาฟันเฟืองนะ เป็นคิ้วล้อของ Victor ค่ะพี่ๆแล้วก็นี่เลยด้านล่างอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นแม็กขอบ 20 นะคะของ Oasis สีดำเงาๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จับคู่กับยางนะคะ d e c e n t RT นะคะพี่ๆสำหรับคันนี้ซีรีส์อยู่ 27555 R20 เป็นดอกยาง RT ดอกยางเขาจะค่อนข้างหนานิดนึงค่ะพี่ๆแล้วก็จะให้สไตล์ออฟโรดแบบนี้เลยสำหรับยาง RT ใส่ใน Everest มันจะดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับพี่ๆที่ชอบรถสไตล์นี้นะทรงนี้นะชาลีก็แนะนำเลย แล้วก็ยางดีเซนตินะคะ เป็นยางไทยคุณภาพนะคะ รับประกันให้ด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ชาลีแนะนำเลยนะ ใส่กับเอเวอเรสต์คือหล่อเลยค่ะพี่ๆเนาะ แล้วก็นี่นะคะ ตัวเพิ่มแพ็กเกจนะคะเขาจะมีกล้องให้นะคะ นี่รอบคันเลย 360 องศา มีไฟส่องสว่างให้นะคะ พี่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ติดตั้งนะคะ เป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะ ชาลีทำสีให้ด้วยเป็นสีดำเงานะคะ พี่ๆนี่ wrap เนาะแล้วก็ที่ชาลีบอกตอนต้นคลิปนะคะ ว่า wrap ครึ่งคันนี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็คือด้านบน wrap เป็นสีดำเงาค่ะ เก็บสปอยเลอร์นะคะ ด้านข้างให้เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย แล้วก็ตรงตัวรถนะคะ เป็นสีเทาแลมโบเนาะต้องบอกเลยว่าหล่อมากๆ ด้านท้ายนะคะ ใส่ชุดครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็ตรงกลางใส่เป็นคาดไฟท้ายเอเวอเรสต์นะคะ เวลาที่เหยียบเบรกนะคะ ก็จะมีไฟเดี๋ยวชาลีลองเหยียบเบรกให้ดูนะคะ ต้องบอกเลยว่าไฟท้ายเอเวอเรสต์อะคือแต่งออกมาหล่อมากเลยค่ะพี่ๆนี่เป็นไง คือเวลาที่เราเหยียบเบรกอะค่ะ ไฟเขาก็จะติดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆหล่อมากสำหรับด้านล่างนะคะ นี่ติดนะคะข้อคู่นะคะออกข้างนะคะปลายคาร์บอนของ HKS นะคะ แล้วก็ตัวกันชนนะคะ เป็นกันชนของ Victor ติดตั้งเข้าไปแล้วก็ wrap สีนะคะ เป็นสีเทาแลมโบแล้วก็ตัดนะคะกับสีดำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ใส่ท่อตกแต่งนะคะ เป็น Infinity สำหรับตรงท่อตกแต่งนะคะ พี่ๆเลือกได้เลยว่าอยากได้ infinity วงกลมหรือสี่เหลี่ยมนะคะ แจ้งชาลีได้เลยนะคะคันนี้แต่งหล่อมากๆเลยเนาะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ให้พี่ๆเนาะสไตล์ออฟโรดเอเวอเรสต์แต่งให้ดูแบบว่าออฟโรดล้อรถนิดนึงนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจนะคะโทรหาชาลี 090-799-2891 นะคะสำหรับเอเวอเรสต์นะคะ มีให้เลือกนะคะ ดอกเบี้ย 0%นะคะ หรือดูเป็นส่วนลดหรือฟรีชุดแต่งนะคะ มีงบเท่าไหร่แจ้งชาลีได้เลย เดี๋ยวชาลีทำโปรให้นะคะ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปเลยค่ะ เดี๋ยวชาลีเข้าไปตอบค่ะ